อ๋อ
ไม่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เตอ
มันเป็นยังไงนะ
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เราจะไปเล่นน้ำแล้วมีไอ้ยต้องไปตื่นพอดีอะป้าถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ยทำไมเหมือนรู้เลย
เอ้ยเป็นงานนี่หว่
ทุกคน
เมื่อกี้รู้อะไรกิดขาน้อง
า
เหรอ
แต่พอบอก5 4 3 2 ตื่น
มีกล้องไงมีกล้องเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราเป็นนักแสดงเราจะตื่นมายิ้มแบบนี้เลยโอ้โห
เป็นน้องณดูดไม่ใช่ณเดชน์นะณดูด
อะ เอาวะเอาตื่นเปลี่ยนเสื้อเร็วเราจะไปแล้วเนี่ยรอฮับคนเดียวเลย
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนชุดเลยไหม
เปลี่ยนกางเกงไปแล้ว
พร้อมอยู่แล้วพร้อมเรา
นี่รอฮับคนเดียวเลยใช่ไหมเอ้ยรอฮับตื่นเลย เฮ้ยทำไมพุงเราใหญ่อย่างเงี้ยพุงอ่ะ
พี่แนทเปิดประตูเลยก็ได้แต่ลมจะได้เข้า
โอ้โห
มันโกรกนะ
นะคะยังไงคะวันนี้มาว่ายน้ำกับใครคะ มาว่ายกับน้อง
น้อย
เอาไว้กับน้องฮับครับ
ฮับสุดหล่อฮับสุดหล่อเล
เอามา
ย
อ้าวแม่ยืมรองเท้า
หน้าไม่เหมือน
เฮ้ย ฮับสุดหล่อใส่รองเท้าเหรอพี่ยิ้มเลยเหรอ
เอาไว้กับพี่เนใช่ไหม
พี่เน่ไปสะกิดเหรอ
ไปเองเป็นไหมลูก
พี่เน่ไปสะกิดเหรอ ไปเดี๋ยวเราจะไปสระนะคะ
น้องแต่ไม่ค่อยได้ให้ปิดตา
เหรอแล้วน้องทำไงพี่เน่
ตาตาช่วยด้วย
นอนครึ่งชั่วโมงชาร์จเต็มแล้ว
แต่ ก็แบบเปิดปั๊บ
เปิดปั๊บเลยเหรอ
ใช่ตื่นปั๊บเลย
โอเคไปกัน
เปิดปั๊บก็ตื่นปั๊บ
โอเค ไปชี ไปชี พาน้องไปเล่นชี ไปแล้วจ้ะ ไปเดินจ้ะไปเล่นน้ำจ้ะ คอนโดน้องที่เรียนด้วยกัน เอ้ยไป ลุยเราวันนี้วันของเราสองพนอ ว้าวสระว่ายน้ำสวยมาก ต้องพาไปลองที่ใหม่ๆ ไปเล่นสไลเดอร์ก่อนไหมลูก
นู่นสระว่ายน้ำ
ไม่เล่นอะไปเล่นน้ำเลยใช่ไหม
แต่ว่าน้ำเลยหนึ่งจ้า
ซ้ายมือนี่ไงสระว่าย
จริง
ขับไปล้างมือจ้ะ
น้ำ
เออเหรอนับฮับจะไปว่ายน้ำเลยเหรอ
พาพี่เน่ไปเดินไปทางไหน
ฮับต้องพาไปแหละแล้วเราไม่เคยมาแหละต้องให้ฮับพาไปแหละ
ก็เลยเราไปไหนก็ตามไปดู ไม่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เตอ
มันเป็นยังไงนะ มีเต่าบิน
ก็เลยได้
โอ้ ว้าว
เดี๋ยวไปไหนก่อน
ทำไมมันดีจัง หนูจะเล่นสายใหญ่ก่อนเลยเหรอ หนูน้องตกล่องเดินดูน้องด้วย ไหนลองสิ
ไปเดินนะลูก
ดูเท้าด้วยลูก
มองด้วยชี้
ล้างตัวก่อน
นี่ไงที่ล้างตัวตรงโน้น ว้าว
มีที่ล้างตัวเลย
เออ
ขอรองเท้าตรงนี้
ได้ค่ะ ก่อนนะลูก ไป
ถอดรองเท้าไปนี่แล้วเราก็ไปล้างตัว
โอเค
ขอเล่นป่าเล็กก่อนนะ
ได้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 
ครับครับถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้า
ไปล้างตัว ถอดรองเท้าฮาร์ปครับไปเร็วพี่เน่ถอดแล้วเร็ว เฮ้ย เขางอแงอะไรอ่ะ ไปฮาร์ปครับ มันเจ็บเท้านิดนึงเหรอ นี่นะ
ได้ไหมคะ
พี่เน่หมุน เฮ้ย
ได้ไหมครับได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแล้วแม่ลาดเอา ล้างขาล้างขา
กระโดดลงมา จุ่มเลยอย่าไปกลัวจี้ ดูพี่เน่เธอสุดตายมากเอาแว่นไหมลูก โอ้หาบลงไปแล้ว มาเล่นกับน้องตรงนี้ไหมล่ะ เอาขึ้นมาสิคะ
เอาแว่น
เอาแว่นไปเอากับป๊า
ขอแว่นหน่อย หนูไปรับน้ำด้วย
โอ้หนูจะดำน้ำว่ายเลยเหรอ มีไหม
ไม่ไหลเลย
โอ้โหพี่เน่เธอสุดยอดแล้ว อะไรเนี่ยฮาร์ปว่ายเลย เกาะแม่เลยเว้ย
ถ้าสระว่ายน้ำตื้นๆนะเขาจะแบบเดินเองไง น้ำแล้ว
พี่เน่มาเร็ว
ลองปล่อยนี่มันลอยไหม
ลอยอยู่แล้ว
มันลอยลูก
มันอยากถึงตรงนี้หน้าอกหนู
มันลอยลูกไม่จมหรอกนะปล่อยสิปล่อย มันลอย
ขาไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
อ้าวทำไมอ่ะ มันลึกอ่ะมันก็ไม่ลึกนี่
ขย่ง
ไม่ถึง
แต่มัน
เขายังไม่กล้า
เมื่อกี้หนูอ่ะนะแม่ไม่เห็นนะไม่ถึง
พี่กี้มายืน
อ้าวว่ายมาพี่เน่โชว์น้องเห็นแต่ตูดพี่เน่ลอยตุ๊บป่องเห็นไหม
เดินดิอ่ะเดินเดินเดินเหมือนที่เขาเต้น
พี่เน่ถ้ามีน้ำสู้ตายเลยเธอจะบอกให้
เกาะแต่แม่
เฮ้ย
ไม่จมหรือไม่จมใส่ชูชีพ
ไม่จมจะจมได้ไงมีชูชีพ
น้ำแล้วน้ำ
ใส่ไหมน้ำใสไหม
อ้าวมีสระว่ายน้ำ
น้ำใสไหมคะ
น้ำมันไม่ได้ใสหนูเห็นสระว่ายน้ำ
นี่ฝั่งนี้ สกปรกเด้อ
ด้วยเห็นสระใบ
เห็นใบไม้เลยใช่ไหม
พี่แน่นางเงือกไหมล่ะมันมีนางเงือกนะเอาไหมเก็บนางเงือกไหม
หนูเจ็บขานะ หนูเจ็บมือ
ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเพราะมันลึกอยู่เด้ ไม่รู้มันก้มถึงหรือเปล่า
อ่ะลองเดินเองเดินเองมาหาแม่
ที่เราไปว่ายน้ำฝั่งนี้กัน ไม่เอา
อ่ะเดินมาหาแม่
ไม่เคยว่ายน้ำฝั่งนี้ไม่อยากอยู่กับพี่เปิ้ล
เดินมา
เลือกทะเลาะกันพี่เปิ้ลไม่เอาหนูเป็นคนเลือกพี่เปิ้ลเป็นคนเลือกพี่เปิ้ล
ไม่เดินมา เดินมาได้เห็นไหมได้
ไม่เกี่ยว เปิ้ลมาดูแลน้อง
เดินมาเลย
จางดูน้องดิ
เดินมา
เออที่จริงเนี่ยแม่ไม่ต้องดูแลแม่โตแล้ว
เดินได้ ไม่ต้อง
ถ้าน้องไม่มา
จะขอความช่วยเหลือ เออมันไม่ได้อันตรายจะขอความช่วยเหลือทำไม
ไม่เอา ไม่ใช่เพราะว่าน้ำ เพราะว่าน้ำ
ใช่เห็นไหมแม่ว่ายน้ำเก่ง
เออ
เอาไปนะ
เป่า
ตีขาลูกตีขาเร็ว โอ้โห โอ้โหพี่เน่สุดยอดแล้วพี่เน่พี่เน่เขาโอ้โหพี่เน่
ทำจุดได้แล้ว
โอ้โห
นะลองสิลองดำดูดิ ดำแบบไม่กินน้ำอ่ะได้แล้ว
กินน้ำก่อน เอาใบไม้ขึ้นมาลูก โอเค
นี่ไง ยืน
พี่เน่ลอยโชว์ให้น้องดูสิโชว์สิ ลอยดูดินี่ครับดู ถ้าว่ายน้ำไม่ได้ให้ลอยขึ้นอืดเหมือนพี่เน่เลย
ลอยอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร
เอ อ
นี่อ่ะ นี่ลอยเห็นไหม
อืม
ไม่จม
<laughs> ยังเก่งอยู่ครับเก่งอยู่
ไม่จมเห็นไหม
ครับไม่ต้องเก่งอ่ะพี่เน่เขาลอยได้เลยนะจะบอกให้พี่เน่อะสู้ตายมากอ่ะ
เอาไปเล่นสิลูกมึงแงะอยู่กับแม่
<laughs> แข่งกับ
น้องอ่ะแค่เดินไปก็จมแล้วลูก ลองดิน้องลองดิ ถึงแต่เขากลัวไง
กลัวเขายังใจไม่ถึงเหมือนไอ้เน่รุ่นนี้ก็ยังแบบกล้าๆกลัวแต่เน่มันใจถึงตั้งแต่เด็กอ่ะ โอ้พี่เน่ พี่เน่เขาว่ายไปแล้ว เห็นแต่ตูดลอยนะพี่เน่อะ ก้มเก็บได้ไหมลูก พี่เน่ก้มเก็บได้ไหม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไม่ถึงเหรอลองสิลองไปแตะดูสิ ลองแตะเอาใบไม้ข้างล่างได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ถ้าแม่โยนนางเงือกงูเก็บได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อมันไม่เหมือนสระบ้านเรามันลึกเกินไปใช่ไหม
เนี่ย75 เซนนะ
อืม
แม่ต้องจากตรงนี้
เหรอ
แม่อยู่หน้าตรงนี้
จะให้โยนเหรอ
ก็ แม่ต้อง อัด ต้อง
อืม
เข้าตัวหนู
เหรอ กลัวบอกสิใครไม่ต้องกลัว แม่ไม่ต้องกลัว
แม่จะไปใส่
อ๋อแล้วฮับมาฮับกลัวไหมอ่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ก็ไม่กลัวทำไมแม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวแต่ไม่ปล่อยมือ
แม่กลัวใช่ไหม
หนูขอไปถ่ายไหลเล่น
นี่แหละนี่แหละ
ได้ไปกระโดดเลย มาขึ้นมาตรงนี้
ได้เห็นไหมไม่จม
กระโดดให้มันไกลๆมันจะได้พ้น ระวังลื่น โอ้ยพี่เน่เธอดูพี่เน่เธอก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเกาะ
สวัสดีค่ะ
ขา
สวัสดีค่ะ
เกาะคอ
ไม่เป็นไรคะ
อันนี้ปล่อยก่อนยังไม่ต้องเป่าเป่าตอนฉุกเฉิน
ฉุกเฉินตลอดเวลา
กลัวไงถือไม่ได้เตรียมเป่า
ฉุกเฉินตลอดเวลาค่ะบอก
เตรียมเป่าตลอดเลย
ถ้าฉุกเฉินห้ามไปตลอดเลย
พี่เน่ฉุกเฉินพี่เน่ก็นอนลอยเลย
ถ้าฉุกเฉิน
พี่เน่นอนยังไงนอนลอยยังไง ลืบ กางแขนกางขาไว้เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยเราเองใช่ไหม เออ
ตอนที่หนูไม่ได้จมใช่ไหมอ่ะ
เออ
หนูอ่ะ จะ แบบ น้องที่หนูแต่ยังหนูจะจมแล้ว
เออ เออ
หนูอ่ะอยู่ตรงสีแดงใช่ไหมอ่ะ
เออ
ทีนี้แล้วหนูจะจมแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืม
หนูอ่ะตอนแรกไปจับจากอันนี้ใช่ไหม
เออ
ทีหนูก็มาถึงตรงนี้อ่ะ
อืม
แล้วหนูก็ไปอย่างไรก็ขึ้นไปได้
โอเค
พอดีแหละ แล้วขอไปตัดเล็บนะ
โอเค
แล้วเราตัดเล็บ
กระโดดปุ้งเลยฮับดูนะฮับดู ฮับดูไอ้จ้า ฮับ อะไรอย่างเงี้ย
ได้หมูมาด้วย
เอาลองเดินเองเดินเอง
ทำไมพี่สาวเธอเป็นอย่างเงี้ย ไปชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
นะก็เดินสิเดินเองได้
ชนแล้วลูก บอกพี่เน่สิ เออเล่นด้วยกัน ค่ะลูก
ได้เอาหวังแม่ไปแค่เนี้ย
เออ
เนี่ย หัวดำๆเก็บได้
เออหนูวันน้ำได้ฮับก็ตีขาได้ฮับตีขาได้
ไม่เอาหนังว่าแค่หนู
นางเงือกเหรอหนูจะ
ไม่เป็นไร
เอาขาไง ฮับเอาไหมลูก
ครับเก็บไม่ทันนะแม่ไม่จมนะเพราะว่าผมแม่ โดนน้ำไม่ได้ รีบเก็บจับได้เลย
ไม่โดนล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวน้องดำลงไปไม่ได้
จับได้เลย
ไว้จับได้เลย
ได้เลย
ให้น้องโยน
จับได้เลย
ให้น้าหนาวโยน โยนไปเลย
เอวตัวที่สองตัวที่สาม แดง
โยนไกลๆเลยเน่ว่าย
จมแล้ว
ไม่จมอยู่แถวนี้แหละ
พี่เน่เขาเอาขาเขี่ยได้ไปเลย
อะไรอ่ะ
มัดสีเหลือง
ครับสีเหลืองครับ
ให้น้องสีเหลืองเล่นหน่อย เดี๋ยวเพ่ไปเก็บให้เดี๋ยวพี่เก็บให้
ปลา
วันนี้
เฮ้ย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  เฮ้ยเอาสีเหลืองให้น้องหนึ่งตัว
พี่มา มาละพี่ว่ายมาละพี่ว่ายมาให้
โอเค
สาม
โอเค โอเค เอาน้าหนาวโยนไกลๆเลยไม่เป็นไรพี่เน่เขาได้อยู่
ไป โอ้โหโอ้โหทันไหมเอ่ยทันไหมทันไหม
ทันไหมครับทันไหมลูก ปล่อยไปเลยหนาว มันไม่จมหรอก
ไหน
จับเลยจับเลย
จับเลย
โอ้ยกินน้ำ
เอาจับเลยเออมันจะได้เดินเออมันไม่จมหรอก
ตัว
สองตัวแล้ว
ที่ขาดูถึงพื้น
ไม่เป็นไร
แม่โดนให้ได้ไหม
จังวันทูสี่ แดงไหม โยนยัง
โยนแล้วเก็บเลย
จัง ฮับโยนหรือยัง
เก็บเลยเก็บ
จับเลยเร็วๆฮับเดินเร็วๆฮับเดินเร็ว
เก็บเลย นี่มา ขอดูหน่อยแว่นตาเรียก
ยัง
นี่
อ่ะโยนโยนไปแล้วเก็บ โยน
เออ
เก็บเดินไปเก็บเดินไปเก็บ
อัพเดินเร็วๆ
ไปเก็บ อยากได้
แน่
เศษไม้ปลิวมาลูก เอาโยนโยนกันโยน
นะ
คง
พี่เน่ไป
โยนใกล้ๆค่ะโยนใกล้ๆพอ
เอ๋ยฮับโย
ปล่อยเลยปล่อย
นโน
ปล่อยแล้วก็จิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับ
จับแล้วเฮ้ยทำไมเก่งจังสองคนน่ะ
โยนเองจับเองเลยครับ
เออฮับไหวตีขาตีขาเยอะๆทับตีขาเยอะๆลูก
ไม่จมหรอกไม่จมไม่จม มันประคองตัวครับ
อันนั้นหนาวโยนให้
ไป
เอาพี่เน่ไป
โยนได้เลย
โยนให้ครับเลย
รับกัน
อ้าว
เอ้ย ไปพี่เน่เจอไหมลูก
จับได้เลยมันนี่อะไร
เอาขาเหรอคะเอ้ยพี่เน่เอาขาเลยเหรอ คะพี่เน่เอาขาเกี่ยขึ้นมาเลย
แอนแน่แอนแน่
เอ้ย
เนี่ยถ้าเป็นคาเฟ่ใช่ไหมมันประมาณเข่าอ่ะเขาก็เดินลุยได้ไงแต่อันนี้ยังใจยังไม่กล้า
แป๊บนึงอย่า
ต้นกาเกี่ยเข่าไอ้เน่เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะได้มาเล่นน้ำด้วยกันใช่ไหมครับ
เจม
เอ้ย
แจมจับแจม
ค่ะลูกรัก
ไปว่ายน้ำกันเลย
ได้จีไป
ทำไมวันนี้มันไม่ได้มากับหนู
มาม่าไม่ได้เอาชุดมาเอาไปไหม
ขอไม่ลืม
จ้าไม่ลืม
แม่ว่ายน้ำกับหนูกับเขาหนึ่ง
โอเค ยังไง ดีไหม พี่เน่คะ
ดี
ดีไหมรู้สึกยังไง
แต่ว่าหนูดำน้ำไปไม่ได้
ทำไมมันลึกเกินไปใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร
แตะตรงเนี้ย
โอเค
ดำน้ำเก็บได้
โอเคลองเล่นดูฮาร์ปสู้
แต่ว่าหนูชอบ
ๆเก่งจังเลยพี่เน่เล่นด้วย
มาก
เฮ้ย ตัวอะไรเห็นแต่หัวเนี่ย เห็นแต่หัวตุ๊บตั้มตุ๊บตั้มอยู่เนี่ย เวลา 1 ทุ่มค่ะเล่นกัน เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เล่นกันจนมืดค่ะวันนี้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้านะ แล้วก็อยู่จนมืดมาพี่เน่มานี่มา พี่เน่พี่เน่ไม่ต้องพูดหลายรอบมา ฝากคลิปหน่อยฝากกับน้อง
กดติดตามช่องไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้น้องเนเน่จะไปล้างตัวแล้วค่ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ